เมฆฝนสายฝนโปรยปรายลงมา แต่ไม่มีหยดน้ำใดงดงามเท่าหยดน้ำตาของเด็กชายยากจนคนนั้น ผู้ซึ่งการเสียสละเพียงครั้งเดียวกลับกลายเป็นแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนโลกทั้งใบ เมฆฝนสายฝนโปรยปรายลงมาจากท้องฟ้ามืดครึ้มถนนลูกรังกลายเป็นดินโคลนเหนียวเด็กชายร่างผอมสวมเสื้อเก่าขาดวิ่งเดินเท้าเปล่ามือเล็กๆของเขากำร่มเก่าที่หักไปครึ่งหนึ่งร่มนั้นไม่ได้กันฝนได้จริงแต่เขาก็ยังถือไว้เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าอย่างน้อยเขาก็ยังมีอะไรบางอย่างที่เรียกว่าของใช้ของตัวเอง แม้จะเป็นของที่ไม่มีใครอยากได้ก็ตาม บ้านของเขาเป็นเพิงสังกะสีพังๆอยู่ท้ายหมู่บ้านไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปามีเพียงตะเกียงน้ำมันเก่าที่ใช้แสงสว่างแทนไฟฟ้า ในยามค่ำคืนแม่ของเขาเจ็บป่วยเรื้อรังทำงานหนักไม่ได้ ส่วนพ่อก็จากไปตั้งแต่เขายังเล็กสิ่งเดียวที่หล่อเลี้ยงครอบครัวเอาไว้ได้คือแรงใจของเด็กชายตัวเล็กคนนี้ เขารู้ดีว่าถ้าเขาอ่อนแอแม่ก็จะล้มลง และบ้านหลังเล็กๆนี้ ก็จะพังลงไปพร้อมกัน ในวันที่ฝนตกหนักเช่นนี้เด็กชายมักจะออกไปยืนริมถนนเขาไม่ได้ออกไปเพื่อเล่นน้ำฝนเหมือนเด็กคนอื่น แต่เพื่อเก็บขวดเก่าถุงพลาสติกหรือเศษเหล็กที่รถบรรทุกมักทิ้งไว้ทุกอย่างที่เก็บได้สามารถนำไปขายต่อที่ร้านรับซื้อของเก่า เพื่อนำเงินเพียงไม่กี่บาทกลับมาซื้อข้าวสารหรือยาให้แม่ หลายครั้งที่เขาต้องเผชิญกับสายตาดูถูกของผู้คนบางคน ขับรถผ่านไปแล้วหัวเราะบางคนมองเขาด้วยความสงสาร แต่ไม่มีใครหยุดลงมาเพื่อถามว่าเขาต้องการอะไร เด็กชายเคยถามตัวเองเสมอว่าทำไมพระเจ้าต้องเลือกให้เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่ทุกครั้งที่หันไปมองแม่ที่นอนห่มผ้าผืนเก่าเขาก็พบคำตอบว่าที่เขายังยืนหยัดอยู่ได้ก็เพื่อเธอ เย็นวันหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักกว่าทุกครั้งเขาเห็นหญิงชราล้มลงข้างทางหญิงชราคนนั้น ถือถุงข้าวของที่หนักเกินกำลังเดินเด็กชายรีบวิ่งเข้าไปช่วยทั้งๆที่ตัวเองก็เปียกโชกจนหนาวสั่นเขาประคองหญิงชรากลับบ้าน โดยไม่คิดอะไรแม้แต่น้อย และเมื่อมาถึงจึงพบว่าหญิงชราคนนี้อาศัยอยู่ตามลำพังไม่มีลูกหลานดูแล หญิงชราน้ำตาซึมเธอไม่คิดว่าจะยังมีเด็กเล็กที่มีหัวใจใหญ่เช่นนี้บนโลกที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวเด็กชายไม่รับสิ่งตอบแทนใดๆเขาเพียงบอกว่า ผมอยากให้คุณยายถึงบ้านอย่างปลอดภัย แล้วก็วิ่งกลับไปเก็บของเก่าตามเดิมราวกับเหตุการณ์นี้ไม่ใช่สิ่งพิเศษอะไร แต่หญิงชรากลับไม่ลืมภาพเด็กน้อยที่วิ่งตากฝนด้วยรอยยิ้มที่เปื้อนโคลนฝังอยู่ในใจเธอตลอดคืนนั้น แต่หญิงชรากลับไม่ลืมภาพเด็กน้อยที่วิ่งตากฝนด้วยรอยยิ้มที่เปื้อนโคลนฝังอยู่ในใจเธอตลอดคืนนั้นเธอนอนกระสับกระส่ายไม่ใช่เพราะความเจ็บป่วย แต่เพราะคำพูดสั้นๆของเด็กชายว่า ผมอยากให้คุณยายถึงบ้านอย่างปลอดภัยทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้านราวกับได้ฟังเสียงเตือนสติบางอย่างที่เธอหลงลืมไปนานแล้ว รุ่งเช้าหญิงชราตัดสินใจออกไปตามหาเด็กชายท่ามกลางสายฝนที่ยังโปรยปรายเธอเดินผ่านถนนลูกรังจนเห็นเด็กชายตัวเล็กนั่งยองๆกำลังเก็บขวดพลาสติกเปื้อนโคลนมือเล็กสั่นเทาเพราะความหนาวแต่ยังไม่หยุดทำงานดวงตาเด็กชายเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่เกินวัย หญิงชราเอ่ยถามอย่างอ่อนโยนว่าทำไมหนูต้องทำงานหนักทั้งๆที่ยังเล็กนัก เด็กชายเงยหน้าขึ้นยิ้มเล็กน้อยก่อนตอบว่า ถ้าผมไม่ทำแม่ก็จะไม่มีข้าวกินครับ คำตอบสั้นๆ นั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจหญิงชราเธอมองเห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังความยากจนนั่นคือหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินตัวของเด็กชายคนนี้ หญิงชราตัดสินใจเดินกลับบ้านหยิบเงินเก็บเพียงเล็กน้อยที่เธอมีอยู่เธอไม่ใช่คนร่ำรวยแต่เธอรู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้เด็กน้อยคนนี้ดับฝันไปเพราะความลำบาก เธอเดินไปหาแม่ของเด็กชายที่นอนซูบผอมในบ้านเพิงสังกะสีน้ำตาคลอเบ้า เมื่อเห็นสภาพความเป็นอยู่ที่แทบไม่อาจเรียกว่าบ้าน ได้ หญิงชราบอกกับแม่ของเด็กว่า ฉันอาจไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนัก แต่ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะดูแลเจ้าหนูให้ได้เรียนหนังสือไม่ต้องทนทุกข์เหมือนที่ผ่านมา แม่ของเด็กน้ำตาไหลพรากเธอจับมือหญิงชราแน่นราวกับกำลังจับแสงสว่างสุดท้ายในชีวิต และนับจากวันนั้นชีวิตของเด็กชายก็เริ่มเปลี่ยนไปทีละน้อย หญิงชราเริ่มพาเด็กชายไปโรงเรียนทุกเช้าแม้ว่าชุดนักเรียนที่เธอหามาให้จะเป็นชุดเก่ามือสอง และรองเท้าที่ได้มาก็ขาดตรงปลายแต่สำหรับเด็กชายแล้วมันคือสมบัติชิ้นล้ำค่าที่สุดในชีวิตเขาเดินเข้าห้องเรียนด้วยความตื่นเต้นแววตาเปล่งประกายเหมือนกำลังได้ก้าวเข้าสู่โลกใหม่ที่เขาไม่เคยกล้าแม้แต่จะฝันถึง ในห้องเรียนเพื่อนๆหลายคนหัวเราะเยาะเสื้อผ้าที่ไม่พอดีตัวกับรองเท้าเก่าของเขา แต่เด็กชายกลับไม่โกรธเขาเพียงยิ้มแล้ว ตั้งใจฟังครูสอนทุกคำราวกับเก็บทุกประโยคใส่ไว้ในสมุดความทรงจำ เพราะเขารู้ดีว่าโอกาสนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่ายๆ หลังเลิกเรียนเด็กชายไม่กลับบ้านทันที เขารีบวิ่งไปช่วยงานหญิงชราทั้งกวาดลานบ้านต้มน้ำตัดฟืน หรือบางครั้งก็นั่งอ่านหนังสือใต้แสงตะเกียงน้ำมันกับเธอหญิงชรามองเด็กน้อยแล้ว นึกถึงลูกหลานที่จากไปนานราวกับโชคชะตานำเด็กคนนี้ มาเติมเต็มหัวใจที่ว่างเปล่าของเธอ วันหนึ่งครูใหญ่โรงเรียนสังเกตเห็นความขยันและมุ่งมั่นของเด็กชาย จึงตัดสินใจมอบทุนการศึกษาพิเศษแม้จะไม่มากนัก แต่ก็เพียงพอที่จะช่วยให้เขาเรียนต่อไปได้ โดยไม่ต้องออกไปเก็บของเก่าขายทุกวันเหมือนเมื่อก่อน ข่าวนี้ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเริ่มหันกลับมามองเด็กชายด้วยสายตาที่ต่างออกไปจากที่เคยมองด้วยความสงสาร หรือดูถูกตอนนี้กลับมีความเคารพ และทึ่งในหัวใจที่แข็งแกร่งของเขา หญิงชรานั่งยิ้มเงียบๆน้ำตา ซึมขณะมองเด็กชายก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือ เธอรู้ว่าเรื่องราวของเด็กน้อยที่ยืนหยัดกลางสายฝนไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตตัวเอง และแม่เท่านั้นแต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายในหมู่บ้านที่ได้เห็น จากโครงการฝนแห่งโอกาส ที่ชายหนุ่มริเริ่มขึ้นได้ขยายตัวไปอย่างรวดเร็วเด็กยากจนในหลายจังหวัดได้รับทุนการศึกษา มีอาหารกลางวันมีหนังสือมีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนเสียงหัวเราะของเด็กๆที่เคยเงียบเหงาเพราะความหิวโหยค่อยๆ กลับมาอีกครั้ง ไม่เพียงแต่เด็กเท่านั้นผู้ใหญ่ที่เคยสิ้นหวังก็เริ่มลุกขึ้นสู้ใหม่หลายคนที่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองไม่มีค่าได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเขา และเริ่มเปลี่ยนแปลงชุมชนที่เคยเงียบเหงากลายเป็นชุมชนที่มีพลังทุกคนพร้อมช่วยเหลือกันเหมือนครอบครัวใหญ่ มหาวิทยาลัยต่างประเทศถึงกับเชิญเขาไปแบ่งปันประสบการณ์หลายประเทศใช้เรื่องราวของเขา เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างโครงการช่วยเหลือเด็กยากจนในพื้นที่ของตนเองเรื่องเล่าของเด็กชายที่วิ่งตากฝนเก็บขวดเพื่อเลี้ยงแม่ได้กลายเป็นพลังที่ก้าวข้ามพรมแดน แต่แม้จะยิ่งใหญ่เพียงใดชายหนุ่มก็ยังใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขายังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เขาเกิด และเติบโตยังคงนั่งคุยกับเด็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ยังคงดูแลแม่ที่แก่ชรา และหญิงชราผู้เป็นเหมือนย่าแท้ๆของเขา คืนหนึ่งฝนโปรยปรายลงมาอีกครั้งเขายืนมองสายฝนที่ตกกระทบหลังคาไม้เสียงฝนทำให้เขาย้อนนึกถึงวันเก่าๆวันที่ตัวเองเคยยืนตัวสั่นกลางสายฝนร่มหักในมือ และหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง เขายิ้มออกมาน้ำตาเอ่อคลอเบ้าก่อนจะพึมพำเบาๆ ว่า ถ้าไม่มีวันฝนนั้น วันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น สายฝนในคืนนั้นไม่ได้ทำให้เขาหนาวสั่นอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นสายฝนแห่งความทรงจำที่รดหัวใจของคนทั้งชาติให้เติบโตดามไปพร้อมกับตำนานการเสียสละของเด็กชายผู้ยากจนตลอดกาล เรื่องราวของชายหนุ่มผู้เคยเป็นเด็กยากจนกลางสายฝนไม่ได้หยุดเพียงแค่การสร้างแรงบันดาลใจ แต่ได้ถูกบันทึกไว้เป็นบทเรียนชีวิต ในตำราหลายเล่มโรงเรียนต่างๆนำเรื่องของเขามาเล่าให้เด็กนักเรียนฟัง เพื่อสอนว่าความเสียสละเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้จริง วันหนึ่งเขาได้รับเชิญให้ไปพูดต่อหน้าสมเด็จพระสังฆราช และผู้นำประเทศเสียงเงียบกริบในหอประชุมใหญ่ทุกคนรอฟังคำพูดจากชายหนุ่มธรรมดาที่กลายเป็นตำนานเขาก้าวขึ้นเวทีด้วยความถ่อมตนแล้วกล่าวเพียงว่า เด็กชายในวันนั้น ไม่ได้ต้องการชื่อเสียงไม่ได้ต้องการเงินทองเขาเพียงอยากเห็นแม่มีข้าวกิน และอยากเห็นคนแปลกหน้าปลอดภัยนั่นคือพลังที่แท้จริงของการให้ครับ ทั้งห้องประชุมเงียบงันก่อนเสียงปรบมือจะดังขึ้นยาวนานผู้คนลุกขึ้นยืนน้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัวเพราะถ้อยคำเหล่านั้นเรียบง่ายแต่หนักแน่นจนสั่นสะเทือนหัวใจ ในเวลาต่อมารัฐบาลประกาศตั้งกองทุนสายฝนแห่งการเสียสละ เพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนทั่วประเทศ โดยใช้ชื่อเขาเป็นแรงบันดาลใจกองทุนนั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นเสมือนแสงสว่างสำหรับครอบครัวนับหมื่นที่สิ้นหวัง หลายสิบปีผ่านไปชายหนุ่มคนนั้นกลายเป็นชายชราเขานั่งอยู่ใต้ชายคาบ้านไม้กลางหมู่บ้านเดียวกันที่เขาเกิดเด็กๆรุ่นใหม่วิ่งเล่นท่ามกลางสายฝนอย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้เลยว่าชายชราที่กำลังนั่งยิ้มอยู่นั้นคือ เด็กชายในตำนาน ที่ครั้งหนึ่งเคยยืนเปียกปอนกลางสายฝนเพียงลำพัง เขาหลับตาลงช้าๆปล่อยให้เสียงสายฝนกล่อมหัวใจราวกับย้อนเวลากลับไปยังวันที่ทุกอย่างเริ่มต้น และแม้กาลเวลาจะล่วงเลยไปเพียงใดตำนานแห่งการเสียสละก็ยังคงไม่เลือนหายมันยังคงซาบซึ้งในหัวใจของผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่าเป็นพลังที่ไม่มีวันจางหายเหมือนเสียงสายฝนที่ตกลงมาบนผืนแผ่นดิน ไม่รู้จบหลายปีล่วงเลยไปอีกครั้งเรื่องราวของชายชราผู้เคยเป็นเด็กชายกลางสายฝนถูกเล่าขานในห้องเรียนมหาวิทยาลัย และแม้แต่ตามเวทีโลกหนังสือพิมพ์ต่างประเทศเคยตีพิมพ์เรื่องราวของเขาว่า เป็นสัญลักษณ์แห่งการเสียสละของเอเชีย นักท่องเที่ยวบางคนยังเดินทางมาที่หมู่บ้านเล็กๆของเขา เพื่อดูสถานที่ที่ตำนานได้ถือกำเนิด แต่สำหรับเขาเองเขาไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นตำนานเขายังคงเป็นเพียง ลูกชายคนหนึ่ง ที่รักแม่ยังคงเป็นหลานชายคนหนึ่ง ที่ดูแลหญิงชราและยังคงเป็นครูคนหนึ่ง ที่สอนหนังสือเด็กๆใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ำวันหนึ่งฟ้าร้องก้องฝนตกหนักราวกับคืนที่โชคชะตาเคยพลิกผันชีวิตเขาเด็กๆวิ่งเข้ามาหลบฝนในศูนย์การเรียนรู้ทุกคนหัวเราะร่าบางคนร้องตะโกนว่าครู ฝนตกแล้ว ชายชรานั่งมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเขาค่อยๆยืนขึ้นแม้ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนก่อนแต่หัวใจยังคงอบอุ่นเขาเดินออกไปยืนกลางสายฝนปล่อยให้หยดน้ำเย็นไหลรินทั่วร่าง เด็กๆมองด้วยความแปลกใจก่อนที่เขาจะเอ่ยประโยคเบาๆแต่เต็มไปด้วยพลังว่าจำไว้นะลูกหลาน ฝนไม่เคยทำให้ชีวิตเราสิ้นหวังมันคือสิ่งที่ทำให้ดินชุ่มชื้น และทำให้เมล็ดเล็กๆงอกงามวันหนึ่งพวกเธอเองก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโต และให้ร่มเงาแก่คนอื่นเหมือนกัน เด็กๆเงียบไปชั่วครู่ก่อนเสียงปรบมือและเสียงหัวเราะ จะดังขึ้นอีกครั้งบางคนถึงกับน้ำตาคลอ โดยไม่เข้าใจเหตุผลแต่หัวใจกลับอบอุ่นแปลกประหลาด และในคืนนั้นชายชรานั่งเขียนบันทึกเล่มสุดท้ายของชีวิตเขาเขียนว่า สายฝนพาผมมาพบความทุกข์และพาผมไปพบความสุขมันสอนผมให้รู้ว่าการเสียสละไม่เคยสูญเปล่าตราบใดที่เรายังมอบมันจากหัวใจ เมื่อเขาวางปากกาลงเขาหลับตา และยิ้มกว้างที่สุดในชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านพบว่าเขาจากไปอย่างสงบพร้อมรอยยิ้มที่ยังติดอยู่บนใบหน้าภายใต้หน้าต่างที่ฝนเมื่อคืนเพิ่งจะหยุดตกฟ้าสว่างไสวและสายรุ้งทอดยาวเหนือหมู่บ้านเล็กๆ นั้น นับแต่นั้นมาทุกครั้งที่ฝนโปรยปรายลงมาชาวบ้าน และเด็กๆจะพูดพร้อมกันว่า ฝนแห่งการเสียสละกลับมาแล้ว หลายสิบปีหลังจากชายชราจากไปเรื่องราวของเขายังคงถูกเล่าขานไม่รู้จบเด็กๆรุ่นใหม่เติบโตขึ้นพร้อมกับได้ยินชื่อเด็กชายกลางสายฝน จากปากพ่อแม่ครูหรือแม้แต่ในพิธีสำคัญของชาติหลายครอบครัวใช้เรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจสอนลูกว่า การให้สำคัญกว่าการรับ ศูนย์การเรียนรู้เล็กๆ ที่เขาสร้างไว้ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์สายฝน ภายในมีสมุดบันทึกเก่าๆร่มหักที่เคยใช้จริง และภาพถ่ายที่บันทึกไว้ในช่วงชีวิตต่างๆ ของเขาผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลเข้ามาเพื่อสัมผัสพลังจากตำนานที่ยังคงหายใจอยู่ในสิ่งของเหล่านั้น ในทุกวันที่ฝนตกเด็กๆ จะมารวมตัวกันใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าพิพิธภัณฑ์บางคนกางร่มบางคนปล่อยให้ตัวเปียกฝนแล้วตะโกนเสียงดังไปพร้อมกันว่า เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะเสียสละเพื่อกันและกัน เสียงนั้นดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน และดังก้องไปถึงหัวใจของใครก็ตามที่ได้ยินเหมือนกับว่าสายฝนได้กลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเสียสละเล็กน้อยของใครบางคนสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้จริง แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายชั่วอายุคนตำนานก็ไม่เคยเลือนหายแต่กลับยิ่งชัดเจนขึ้น ยิ่งฝังลึกในหัวใจของผู้คนเหมือนกับเสียงฝนที่ไม่เคยหยุดตกบนผืนแผ่นดิน และสุดท้าย ผู้คนทั้งประเทศต่างเชื่อเหมือนกันว่าทุกครั้งที่สายฝนโปรยปรายลงมานั่นคือ รอยยิ้มและพรจากเด็กชายกลางสายฝน ที่ยังคงเฝ้ามองพวกเขาจากฟากฟ้าอย่างไม่เคยห่างหาย เมื่อกาลเวลาผ่านไปเกินกว่า100 ปีตำนานเด็กชายกลางสายฝนก็ยังคงไม่ดับหายไปจากความทรงจำของผู้คนกลายเป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นบ้านไม้หลังเล็กที่เขาเคยอาศัยได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเดินทางมาเยือนเหมือนกำลังมาเยี่ยมบุคคลอันเป็นที่รัก นักประวัติศาสตร์ต่างเขียนบันทึกว่าตำนานนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าธรรมดา แต่เป็นเสาหลักของสังคมที่ทำให้ผู้คนหันกลับมามองคุณค่าของความเสียสละความเมตตา และการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาพิพิธภัณฑ์สายฝน ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นเพียงศูนย์การเรียนรู้เล็กๆ ได้กลายเป็นสถานที่สำคัญระดับโลกมีนักท่องเที่ยว และนักวิชาการจากต่างแดนเดินทางมาศึกษาไม่ขาดสาย ค่ำวันหนึ่งในฤดูฝนเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งจากเมืองใหญ่ ได้เดินทางมาศึกษาที่นี่พวกเขาเคยชินกับความสะดวกสบายไม่เคยลำบากเหมือนเด็กในชนบทครูที่พามาเล่าเรื่องราวของชายชรา และชี้ให้ดูร่มหักเก่าๆที่วางอยู่ในตู้กระจก เด็กๆเงียบไปทันทีราวกับได้ยินเสียงฝนที่ตกในวันนั้นดังขึ้นในหัวใจทุกคนเริ่มเข้าใจว่าแม้เพียงการช่วยเหลือคนแปลกหน้าหนึ่งครั้งก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบได้ คืนนั้นฝนตกโปรยปรายเหมือนเช่นเคยเด็กๆกลุ่มนั้นออกมายืนกลางสายฝนปล่อยให้หยดน้ำเย็นไหลรินผ่านผิวหนัง โดยไม่มีใครบ่นว่าหนาว หรือรำคาญพวกเขาตะโกนออกมาพร้อมกันว่า เราจะเป็นแสงสว่างเหมือนเขา เสียงสะท้อนก้องไปในความมืดและผู้ใหญ่ที่ยืนฟังอยู่ไกลๆถึงกับน้ำตาไหล เพราะรู้ว่าตำนานนี้ยังคงมีชีวิตอยู่จริงไม่ได้อยู่เพียงในหนังสือไม่ได้อยู่เพียงในพิพิธภัณฑ์หากแต่อยู่ในหัวใจของเยาวชนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะสานต่อเจตนารมณ์แห่งการเสียสละ และตราบใดที่ฝนยังคงตกบนผืนแผ่นดินตำนานแห่งเด็กชายกลางสายฝน ก็จะยังคงเล่าขานไปอีกหลายร้อยปี ยิ่งเวลาผ่านไปตำนานของเด็กชายกลางสายฝนไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าอีกต่อไปแต่มันได้กลายเป็นวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกในสังคมทุกปี เมื่อฤดูฝนมาเยือนผู้คนจะจัดงานรำลึกชื่อว่า คืนแห่งสายฝนแห่งการเสียสละ บ้านเรือนทั่วหมู่บ้านจะดับไฟแล้วจุดตะเกียงดวงเล็กๆไว้หน้าบ้าน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของแสงแห่งความหวังที่เด็กชายคนนั้นเคยจุดขึ้น เสียงกลองสะบัดชัยดังไปทั่วลานกลางหมู่บ้านเด็กๆแต่งชุดพื้นบ้านร้องเพลงเกี่ยวกับสายฝน และเล่าเรื่องการเสียสละผ่านบทละครสั้นทุกคนในหมู่บ้านจะร่วมกันแบ่งปันอาหาร โดยไม่มีใครเก็บไว้เพื่อตนเองเพราะนี่คือค่ำคืนที่ทุกคนจะเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่เพียงแค่ในหมู่บ้านเล็กๆ อีกต่อไปเมืองใหญ่ ก็เริ่มจัดงานรำลึกนี้ เช่นกันห้างสรรพสินค้าหลายแห่งติดป้ายคำว่า สายฝนคือการให้ และมีการจัดนิทรรศการเล่าเรื่องราวของตำนานเด็กชายยากจนกลางสายฝนคนรุ่นใหม่ ที่ไม่เคยสัมผัสความลำบากกลับรู้สึกอบอุ่นหัวใจ และเริ่มตั้งคำถามกับตนเองว่า วันนี้เราทำอะไรเพื่อคนอื่นแล้วหรือยัง ในต่างประเทศเองก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันเมืองหนึ่งในยุโรปถึงกับสร้างน้ำพุขนาดใหญ่ชื่อว่า Rain of Sacrifice ที่กลางจัตุรัสน้ำพุจะพ่นละอองน้ำคล้ายฝนโปรย และตรงกลางน้ำพุมีรูปปั้นเด็กชายยืนถือร่มหักทุกครั้งที่ผู้คนเดินผ่านจะหยุดยืนมองด้วยความเคารพ และหลายคนถึงกับยกมือขึ้นพนมเหมือนกำลังไหว้ คืนหนึ่งในหมู่บ้านเดิมที่ตำนานถือกำเนิดขึ้นฝนตกหนักตามธรรมชาติเด็กๆวิ่งเล่นไปมาเสียงหัวเราะก้องกังวานผู้เฒ่าผู้แก่ต่างนั่งยิ้มอย่างภูมิใจมีหญิงชราคนหนึ่งหันไปบอกหลานว่า ดูสิหลานเอ๋ย แม้เขาจะจากไปนานแล้ว แต่สายฝนยังคงเลี้ยงดูพวกเราเหมือนเดิมเหมือนกับเขาไม่เคยจากไปไหนเลย หลานสาวคนนั้นมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นสายรุ้งพาดผ่านท่ามกลางเม็ดฝนแล้วพูดเบาๆ ว่า คุณตายังคงอยู่กับพวกเราในสายฝนจริง ๆ และเสียงสายฝนก็ยังคงบรรเลงท่วงทำนองอันอ่อนโยนดุจบทเพลงนิรันดร์ที่ไม่มีวันจบสิ้น ฝนโปรยปรายลงมาอีกครั้งในเช้าวันที่หมู่บ้านเล็กๆกำลังตื่นขึ้นรับวันใหม่แสงแดดอ่อนส่องลอดเมฆสีเทา เป็นเส้นตรงลงมาบนผืนดินราวกับพรจากฟากฟ้าเสียงนกร้องปนกับเสียงน้ำฝนกระทบหลังคาสังกะสีอย่างต่อเนื่องผู้คนในหมู่บ้านต่างรู้ทันทีว่าวันนี้ คือวันสำคัญวันแห่งการรำลึกถึงเด็กชายผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ด้วยหัวใจที่เปียกปอนไปพร้อมกับสายฝน ทุกปีผู้คนทั้งในหมู่บ้านและจากแดนไกลจะเดินทางมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้านแห่งนี้ พวกเขานำดอกไม้สดอาหาร และสิ่งของเล็กๆ น้อยๆ มามอบเป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละเด็กนักเรียนตัวเล็กแต่งชุดพื้นบ้านยืนเรียงแถว เพื่อแสดงละครสั้นๆ เล่าเรื่องราวชีวิตของเด็กชายกลางสายฝนเสียงหัวเราะปนกับเสียงสะอื้นดังสลับกันไปทั่วพื้นที่ ในเช้าวันนี้มีสิ่งพิเศษเกิดขึ้นบนท้องฟ้าไม่เพียงแต่มีสายฝนแต่ยังปรากฏสายรุ้งสองชั้นพาดผ่านหมู่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่ต่างพนมมือด้วยความเชื่อว่านี่คือสัญญาณจากเด็กชายที่กำลังส่งยิ้มอยู่บนฟากฟ้า พิธีการเริ่มขึ้นด้วยเสียงกลองและเสียงขับร้องประสานของเด็กๆเพลงแห่งสายฝนถูกขับกล่อมออกมาอย่างอ่อนโยนทุกคำร้องสะท้อนถึงการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจากนั้นผู้นำชุมชน ก็ขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เขาไม่เคยขออะไรตอบแทนจากโลกใบนี้ สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือเห็นคนอื่นปลอดภัย และมีรอยยิ้ม วันนี้เรายืนอยู่ที่นี่ เพราะการเสียสละเพียงครั้งหนึ่งของเขาได้กลายเป็นรากฐานของความหวังที่ไม่มีวันตาย เสียงปรบมือดังยาวนานผู้คนบางคนถึงกับคุกเข่าลงพร้อมน้ำตาไหล เพราะความจริงที่ว่าความดีงามเพียงเล็กน้อยสามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้จริง หลังจากนั้นเด็กนักเรียนคนหนึ่งเดินออกมากลางเวทีเธอ เป็นเพียงเด็กหญิงวัย 12 ปี แต่เสียงพูดของเธอก้องกังวานไปทั้งลาน คุณครูบอกเราว่า การเสียสละคือเมล็ดพันธุ์วันนี้ พวกเราคือเมล็ดพันธุ์ที่งอกงามขึ้นจากดินที่สายฝนเคยรดไว้เราสัญญาว่า จะเติบโต เพื่อให้ร่มเงาแก่คนอื่นเหมือนที่เด็กชายกลางสายฝนเคยทำ เสียงสะอื้นดังขึ้นทั่วงานหลายคนโอบกอดกันด้วยความอบอุ่นราวกับว่าจิตวิญญาณของเด็กชายคนนั้นยังคงเดินเคียงข้างพวกเขาอยู่ เมื่อพิธีสิ้นสุดลงฝนก็หยุดตกพอดีท้องฟ้า เปิดกว้างสายรุ้งยังคงปรากฏเด่นชัดกลางฟ้าผู้คนต่างเชื่อว่านั่นคือรอยยิ้มสุดท้ายที่เขาส่งมาให้พวกเขา ค่ำวันนั้นหมู่บ้านเล็กๆ ถูกโอบล้อมด้วยความเงียบสงบทุกครอบครัวจุดตะเกียงไว้หน้าบ้านตะเกียงแต่ละดวงเปล่งแสงสว่างอ่อนโยนเหมือนหัวใจที่ยังคงจดจำตำนานเอาไว้บางบ้านเล่านิทานเรื่องเด็กชายกลางสายฝนให้ลูกหลานฟังก่อนนอนบางบ้านสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้เขาราวกับกำลังบอกเด็กชายคนนั้นว่า เจ้าคือครอบครัวของเราเสมอ และแล้วเรื่องราวก็เดินทางเกินกว่าขอบเขตของหมู่บ้านมันแผ่ขยายไปสู่ทั้งประเทศ และทั่วทั้งโลกทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ภัยพิบัติ หรือความทุกข์ยากผู้คนจะนึกถึงตำนานนี้ เพื่อเตือนใจตนเองว่า แม้จะยากจนแม้จะอ่อนแอแต่การเสียสละเล็กน้อยสามารถจุดประกายความหวังให้โลกทั้งใบได้ เวลาผ่านไปนับศตวรรษบ้านไม้หลังเก่าได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ระดับโลกบันทึกร่มหัก และภาพถ่ายที่ยังคงเก็บไว้อย่างดีถูกยกย่องให้เป็นมรดกมนุษยชาติ เด็กๆจากหลายประเทศเดินทางมาที่นี่ เพื่อเรียนรู้เรื่องราว และทุกครั้งที่ฝนโปรยปรายพวกเขาจะออกมายืนกลางสายฝนด้วยรอยยิ้มราวกับกำลังบอกกับโลกทั้งใบว่าตำนานยังไม่ตาย และนี่คือจุดสิ้นสุดของตำนานที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะแม้ร่างกายของเด็กชายจะลาลับไปแต่หัวใจของเขายังคงเต้นอยู่ในทุกเม็ดฝนที่ตกลงมาทุกหยดน้ำที่ซึมลงสู่แผ่นดิน และในทุกดวงใจที่เลือกจะเสียสละเพื่อผู้อื่น เด็กชายกลางสายฝนไม่ได้เป็นเพียงชื่อในประวัติศาสตร์ แต่คือเสียงกระซิบจากท้องฟ้า ที่จะเตือนมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยว่า ความดีเล็กน้อยสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ และทุกครั้งที่สายฝนตกลงมา ผู้คนก็ยังคงเงยหน้ามองฟ้าแล้วพูดเบาๆ ว่า เขายังอยู่ที่นี่ในสายฝน